เอาจริงเป็นคนหนึ่งที่ทำให้แบบว่า
ใช่
คือปกติก็จะมีป่านอยู่แล้วใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าโอเควันนี้ฉันมีป่านแต่วันนั้นรู้สึกว่าพี่จุงทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรคลายความกังวลเวลาไปทำงาน
เออเพราะมันมีตอนที่ป่านไม่อยู่เอาเหมือนป่านไปกินข้าวอีกห้องหนึ่งแล้วเดินเข้ามาเฮ้ยพี่ฟอนคุยกับพี่จุงแบบเอ้ยหรือเขารู้จักกันอยู่แล้ว
<laughs> คือพี่จุงแบบน่ารักมากแบบว่าพี่จุงก็เดินเข้ามาบอกว่า เหมือนแบบพี่จุงบอกว่าไหนเต้น Miracle เต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสอนแล้วสุดท้ายก็เลยเอองั้นอัดคอนเทนต์ด้วยกันเลย
เป็น signature ไปแล้วสิ
ใช่
มันเต้นมือเดียวได้ไหมเราอยากลองแต่ว่ามือถือมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่
เอาไว้ป่านยังไม่ได้เต้นนี่หว่ามา
เฮ้ย เขาจริงจังมาก
มา คิดให้ maybe you แค่ฉีก็ได้ maybe you
อ่ะ baby อามิ
อา อา มิ
อามิ
โคเขาบอกว่า
เอ้ยไม่เคยหรอก
แล้วก็เธอทำ
เธอทำ
แล้วก็เอาไหล่ขวาบิดเป็นเธอทำฉันเขินเธอรู้
อืม จุ เขินเธอรู้
บ้างไหม
บ้างไหม
Yeah เหมือน
เหมือน
ใจมัน
ใจมัน
ระเบิด
ระเบิด
แล้วก็ชี้เธอ
จำได้ไหม
อีกรอบหนึ่งนี่นะ
เออ baby คืนนี้
If you
ยู
are
อา
me
มิ
และเขา
รักเขาเคยอะ
เธอทำ
เธอทำ
ฉันเขิน
ฉันเขิน
เธอรู้
เธอรู้
บิดสอง ตัวบ้างไหม
บ้างไหมอะ
เหมือน
เหมือน
ใจมัน
แต่ว่าอุ้ยแล้วก็ระเบิดอันนี้
yeah
เนี่ย
แล้วก็ชี้ yeah อีกรอบไหมเร็วๆฝึก
โอเค โอเค
skill ในตัวคุณ
เออ
เริ่ม
มา
หนึ่งสองสาม Baby you are a miracle
อะ
เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหม เหมือน
เหมือน
ฉันมันระเบิด ตอนใกล้เธอ
อะ เจอเขาวหน้า
แต่เขาหน้า <laughs> แต่เขาน่าจะเต้นเหรอป่าน
จะมาให้เจอไหม มีคนเที่ยว
ต้องสิ
มีคนเที่ยวเก่งมาก
เออแต่ว่าเดือนเนี้ยเที่ยวเก่งเพราะว่าตอนแรกตอนแรกเป็นสิ่งที่เราจองไว้ตั้งแต่แบบก่อนที่จะเข้า GMM
เป็นการ plan ไว้ล่วงหน้าใช่ไหม
<laughs> ใช่เราไม่รู้ว่าแบบ เราไม่รู้อนาคตว่าณตอนเนี้ยเราจะเข้า GMM แล้วเก็ตปะ
อืม
เราแบบเกรงใจแม่ส้มมากแบบบอกแม่ส้มว่าโอ๊ยเดือนนี้หนูนิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบ น้องสาวก็เรียนใช่ปะเรียนเรียนหนักเออแล้วน้องอยากเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยต้อง
อืม อ๋อช่วงนี้ปิดเทอม
จองไป ใช่เออ
ดีแล้ว
แต่ปีหน้าบอกแม่ว่าบอกแม่ส้มว่าแบบเออปีหน้าคงไม่น่าเป็นขนาดนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เกรงใจไงแบบรู้สึกว่าเดือนนี้แบบยุ่งไปหมดแล้วมีไปรับปริญญาอีกเออ
ที่พระจรลงเท้าที่พระจรลงเท้าหรือรองเท้าก็ไม่รู้ที่พระจรลงเท้า
ลงค่ะ คำแบบเก่ามาก
จริง อุ้ย เราใช้แต่คำแบบเนี้ย
เก่ามาก
มีคนบอกแม่ส้มใจดีมากใช่
มีคนถามในเห็นใน question
เอ้ยเอา
ตอนเจอพี่ฟอนครั้งแรกรู้สึกยังไง
มันมีตอนที่เราไปคุยกันใช่ป่ะแล้วเหมือนพี่ฟอนน่ามาถึงก่อนแล้ววันนั้นป่านอะแอบมาช้านิดนึงเพราะว่ารถมันติดมากแล้วตอนนั้นป่านก็แบบโลกแบบเฮ้ยเขาจะมองเราเป็นคนยังไงวะ first impression แล้วเปิดประตูเข้าไปแบบปึ้งแล้วพี่ฟอนก็นั่งอยู่
ป้า
แล้วแบบ คือพี่ฟอนเป็นคนขาวแล้วเราป่านอะขาวมาก
อะ
แล้วแบบวิ่งแล้วเธอก็หันมาแล้วโอ้เพิ่งเคยหมายถึงว่าเห็นในรูปแต่ว่าเหมือนเพิ่งเคยเจอตัวจริงครั้งแรก
อืม อืมอ่า
ใช่
<laughs> แล้วก็นั่งแต่จำได้ว่าตอนนั้นแบบ เราต้องต่อบทกันเลยไงใช่ไหม
ใช่
แต่ยังไม่ได้คุยกันเยอะป้าตอนแรกอะ
เหมือนอยู่ๆก็เข้าบทเลยโดยที่ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อืม แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยได้คุย
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าพี่ฟอนอะ friendly เพราะตอนแรกก็แอบเกรงว่าเขาแบบ เฮ้ยเขาเป็นไอดอลสาวอะ เรามามอมมก็แบบเฮ้ยเป็นไรพวกวะ
เหมือนป่านไปเรียนมาก่อนปะวันนั้นหรือไม่
ใช่แล้วเหมือนไปทำอะไรมาสักอย่างอะใช่แล้วก็เลยบอกก็ก็มาแอบแอบมอมนิดนึง
ไปทำอะไรสักอย่าง <laughs> แต่ว่าตอน cast อะ คือแบบ ป่านจะเป็นคนที่ตอนนั้นอะรู้สึกว่าตอน cast อะ แบบสายตาป่านแบบเปล่งออกมาสุดอะ <laughs> หรือว่าแบบ สู้สายตาสุดกันว่า
จริงเหรอ
ความรู้สึกที่ตอนนั้นอะเออแต่ว่าแค่ตอน cast นะเออ feel feel
เออใช่เพราะงั้นแบบปกติเป็นคนแบบไม่ค่อยสู้ตาคน
แต่ว่าตอน cast อะแบบป่านสู้มากจนที่แบบจะสู้ไม่ไหวตอนแรกตอนที่ cast จำได้เลยความรู้สึกเดียวที่จำได้ตอน cast
เฮ้ยเป็นคนบอกว่าวันนั้นได้นัดชุดกันมาไหมเอาเพราะเราใส่สีเทาเหมือนกัน
เออใช่ไม่ได้นานไม่รู้
ไม่ได้นัด
เพราะเรายังไม่รู้จักกันเลยตอนนั้นแต่รู้ว่าเออต้อง cast กับคนนี้แหละอะไรอย่างงี้
ใช่
อืม
แฟนคลับเนมเอาแหละโอ้ยพี่ฟอนปกติพี่ฟอนมีชื่อดอมปะ
มีแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วหมายถึงว่า <laughs> แต่ก่อนมันจะเป็นแบบ แต่ก่อนตอนเด็กพี่ชอบกินพริกก็จะแบบ present ว่าเฮ้ยตัวเองชอบกินเผ็ดอะไรอย่างงี้แล้วพอโตมาเพิ่งรู้ตัวว่าไอ้ระดับเผ็ดที่เรากินอะมันไม่ได้เผ็ดเลยอะ
คนอื่นยังไม่เรียกเพจอะ
ใช่แล้วสุดท้ายคือเราเพิ่งมาค้นพบตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ได้กินเผ็ดเก่ง get ไหมแต่ก่อนอะด้อมก็จะชื่อว่าอะไรวะส่วนพริกของฟอนต์
เอ้ย
แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างแล้วคือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆป่านพี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันชื่ออะไรแต่ว่าคิดใหม่ก็ดี
ใครรู้ใครรู้บอกหน่อยใครรู้บอกหน่อยตอนนี้น้องพี่ฟอนชื่ออะไร
เออไม่รู้เหมือนกันจะเรียกว่าอะไรดี
อะไรดีล่ะเฮ้ยยากมากเลยแต่ว่าน่าจะเซนคล้ายๆกันคือเป็นคนชอบอะไรที่มันแอบตลกติดตลกนิดนึงรู้สึกว่าน่ารักอะ
เออ ใช่ให้มันแบบ มีความ มีความตลกแต่ก็มีความแบบจำง่ายอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่รู้แหละ
มีคนบอกว่าทุกวันนี้เรียกรวมๆว่าพีโอนี่เลย
อ๋ออันนี้คือชื่อแฟนคลับของคาร่า
อ๋อ
ถ้าเป็นกลุ่มๆ ใช่คาร่าก็จะมีแฟนคลับชื่อพีโอนี
น่ารัก
่ เป็นแบบดอกไม้
บึ้นบึ้นของฟอนต์เธอไปทำอะไรมาทำไมเป็นบึ้นบึ้น แหวนเงี้ยน
อ๋อจริงนะจำไม่ได้แล้ว
บึ้นคืออะไรอะ เราเปลี่ยน
จำไม่ได้เหมือนเป็นคำพูดติดปากหรืออะไรสักอย่างตอนนั้นน่ะ
เราคู่ชื่ออะไรชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี ยากมากเลย
มันต้องมี story ป่ะมันต้องมีแบบถ้ามันมีเรื่องราวอะไรที่มัน peak ๆของเราแฟนคลับจะเอาไปตั้งถูกต้องไหมคะทุกคน
โอเค เราต้องสร้างเรื่อง
สร้างเรื่อง
คุณ คุณภูวินตั้ง คุณภูวินตั้งช่วยตั้งชื่อหน่อย
ฮะ
นี่คือแอคจริงใช่ไหมแยกไม่ออกนะ
อันนี้คือหมายถึงว่า
ภูภูวิน คุณภูวินตั้งช่วยตั้งชื่อหูน่อยคุณพีชช่วยตั้งชื่อหน่อยคุณพีช
ใช่คุยมาด ฮัลโหลภูวิน
นี่เขาเป็นนางเอกเอ็มวีภูวินตัวจริงนะยืนยันตัวตนหน่อยใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมตัวจริงปะ ยืนยันตัวตนหน่อยค่ะแต่ว่าฉันไม่เห็นนะคะเพราะว่า <laughs> ไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> ป่านเห็นคนเดียว
ฉันจะอ่านเองฉันจะอ่านเอง
ภูวินตัวจริงต้องยืนยันตัวตน
ใช่ยืนยันด้วยกันบอกชื่อด้อมมาให้หน่อย
อือฮึ
มีคนบอกว่าอีโมจิป่านอะชอบใช้อีโมจิที่มันเป็นเด็กแล้วก็มีไอ้วงวงข้างบน นี่เหมือนเด็กแบบเด็กแบบเดี๋ยวน่าจะพิมพ์ได้ใช่ไหม
อันไหนนะ เออป่านพิมพ์มาสิ
อันนี้แล้วก็จริงๆมีไข่เพราะว่ามีคนชอบบอกว่าหน้าเหมือนไข่ต้ม
เหมือน <laughs> ไม่มันแบบ
งง เออคนบอกว่าหน้าเหมือนไข่ต้มอะ
คือ แต่คนหน้าเหมือนไข่มันต้องยังไงเพราะไข่มันไม่มีหน้าปะแต่ว่า
ใช่ไหมอาจจะแบบ
อาจจะน่ารักเหมือนไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยปะเออ
หัวเหรอ นี่ฉันชอบใช้อีโมจิสามอันนี้พี่ฟอนชอบใช้อันไหน
ชอบใช้หัวใจสีขาวมั้ง
เอ้ยชอบสีขาวเหมือนกัน
เดี๋ยวนะแล้วก็มีอะไรอีกอะ
แล้วมาดู
เออ
เดี๋ยวนะแต่ก็ถ้าใส่ของพี่ฟอนไปด้วยก็จะมีหัวใจขาว
เสียใจไม่เห็นเหม็นเขาบอกบล็อกคู่มายังคะ
อืม
เดี๋ยวหาคิวก่อนหาคิวแล้วเดี๋ยวจะเจอ
ถูก ให้ให้เขาเที่ยวเสร็จก่อน อุ้ยก็ดูไปในทางเดียวกัน มี <laughs> มีแต่สีขาวๆนะอีโมจิเราอะ เพราะว่าอีโมจิที่บ้านชอบใช้มันก็มีแต่แบบขาวๆไข่ก็ขาวแล้วก็เป็นปีกปีกข้างเดียว
ปีกข้างเดียวอุ้ยปีกก็น่ารักค่ะ
ใช่ ก็สีขาว
ปีกก็น่ารัก
ต้องถามว่าพี่ฟอนเที่ยวสนุกไหม
สนุกรู้สึกว่า เวลามากับครอบครัวแล้วมัน ยังไงมันก็สนุกอะ get ไหม
อืม
คือความครอบครัวป่านเออมันแบบ มันมีความแบบว่าตลกมีความแกล้งกันมีความอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มากับครอบครัวที่ไหนก็ <laughs> ก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย
จริงสนุกตั้งแต่แบบตอนเดินทางสมมติอยู่บนรถ
ใช่
ก็คือสนุกแล้ว นี่ของว่า
ก็จะเมานู่นเมานี่อะไรอย่างงี้
ชื่อไข่ดาวไข่ขาว
อ๋อหมายถึงว่าป่านหน้าเหมือนไข่อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าป่านตั้งบอชื่อบอร์ดแคสเป็นไข่ปะ
ใช่ใช่คือป่านอะเรียกเรียกทุกคนว่าไอ้เต้าเพราะมันมีความแบบมันจะดูน่ารักก็ได้หรือมันก็จะไอ้เต้า
เอาจริงป้าพี่อยู่ในบอร์ดแคส
เอ้ย
แต่ว่าเอาแอคหลุมไปอยู่นานแล้ว
เธอเป็น เธอเป็นไอ้เต้าเหรอ
เป็นไอ้ป้า
เฮ้ย
คือบอกแล้วว่าเราทำการบ้านไงเราทำการบ้าน
เขาไม่ธรรมดา
เราแอบเข้าไปอยู่แต่นานแล้วแต่ acting ยังไม่เคยเอาไปอยู่เลย
โอเค ทำกัน ทำกันบ้านละเอียดมาก
ทำการบ้าน
เอ้ยหรือบอร์ดแคสมันได้กี่อันเราจะมีแชทกลุ่มเขาเรียกแชทกลุ่มปะ
มันเหมือนมันเอา เออจริงๆก็แชทกลุ่มก็ได้มั้ง
สร้างแชทกลุ่ม
ถ้าสร้าง อาจจะ
เฮ้ยทุกคนก็จะคุยกับเราได้เพราะมัน reply ได้
ได้ อืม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  แต่ยังไม่รู้เลยไหนอีโมจิปะ ขอหา
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งใช
เด็ก ส่งมาใน่ไลน์ได้ไหม
เดี๋ยวส่งในให้ในไลน์
เพราะว่าในนี้มองไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ยแต่อยากรู้ว่าแฟนคลับพี่ฟอนอะทุกคนเรียกพี่ฟอนว่าเป็นนอนหนูใช่ป่ะแล้วก็เป็นฟอฟันแล้วมีไมโทรอะ
อืม อืมใช่เขาชอบพิมพ์ย่อ
ทำไม อะเวลาออกเสียงออกเสียงว่าอะไรนอโฟ
ก็น้องฟอนแต่เขาน่าจะไว้พิมพ์แบบ แบบภาษาคนเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยชอบพิมพ์ย่ออย่างป่านก็อาจจะเป็นปอปลาไม่เอกคือถ้าอยากรู้ว่าเขาเมาอะไรเราอะโดยที่เขาแบบไม่อยากให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
เราก็ต้องไปพิมพ์ keyword คือเขาจะเหมือนแบบพิมพ์เพื่อเลี่ยงคือปกติเราได้พิมพ์
อุ้ย
keyword ลงในโซเชียลป่ะเพื่อ search ว่าใครพูดถึงเราบ้างป่านเคยพิมพ์ป่ะ
อ่าก็มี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 ว่าแบบ
แต่เราจะพิมพ์ชื่อเราปกติใช่ไหมแต่ถ้าเราพิมพ์แบบ
ใช่
วันนี้ป่านลองกลับไปก็ได้เป็นปอปาไม่เอกอะป่านอาจจะเจอแบบเฮ้ยคนเมาส์มอยเราแล้วเขาไม่อยากให้เรารู้แล้วทีนี้ก็จะรู้ลึกขึ้น
ต้อง เฉลยเดี๋ยวเขาหาอันใหม่นะพี่ฟอน
<laughs> ใช่เขาก็จะเปลี่ยน keyword ไปเรื่อยๆแหละเออแต่ว่าแบบ
อ๋อ
เหมือนเขาไว้บ่นกับตัวเองไม่อยากให้เราเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเรา
แต่
search อะเราก็จะเห็นทั้งหมด
แต่ตำรวจเห็นหมดแล้ว
<laughs> ใช่ฉันก็จะชอบไปส่องส่องส่อง
เอ้ยเพราะว่าเห็นเคยเห็นแบบของพี่มี่กับบอนนี่อะก็มีเหมือนเป็นออ่าวมอม้าไม่เอกก็เลยแบบเอ้ย เขาเอามาจากไหนกันวะ
ย่อไงแต่พี่ว่าของป่านอะคือปอปลาไม่เอกเหมือนเคยเห็นอยู่
ต้องมีนอนหนูไหมคือ ทุกคนเรียกป่านว่าน้องป่านหรือป่าน
แล้วแต่ น่าจะปอปาไม่เอกอย่างเดียวเคยเห็นอยู่ อืมวันนี้ลองกลับไปเลยเสร็จจากไลฟ์ไป search
search แน่
ไป search
มีคนบอกว่าตำรวจลง ต้องหา keyword ใหม่แล้วล่ะ
ไม่รอดหรอกฉันชอบส่อง
เชี่ยวชาญมาก
เชี่ยวชาญ แต่ก่อนไม่เล่นเลยเล่นไม่เป็น แต่เดี๋ยวนี้แบบ
เดี๋ยวนี้
เริ่มเล่นละเดี๋ยวนี้เริ่มบ่นเห็นไอ้นี่ป่ะที่พี่บ่นลงไปว่าอะไรวะแบบใครเคยเป็นบ้างไหมป่านมาคอมเมนต์อยู่นี่วะ
ใช่ใช่
<laughs> ที่แบบที่แบบอะไรวะจริงๆคือตื่นแล้วแต่ว่า
ฝัน
หลับ หลับหลับตาต่อเพราะว่าจะฝันให้จบอะไรอย่างเงี้ย
สรุปฝันอะไรอยากรู้ว่า
สรุป สรุปก็กลายเป็นฝันเปลี่ยนเรื่องฝันไม่จบอยู่ดี
ไม่ complete หรอ
ไม่ complete
แล้วเอาไปจินตนาการต่อเองเคยเป็นหรือเปล่านะโอเคคิดให้มันจบแล้วกันว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
อืม แบบ วันนั้นมันเหมือนแบบมันกำลังฝันสนุกแต่จำไม่ได้ด้วยนะว่าฝันอะไรแต่แค่รู้สึกว่าฝันสนุกมากอะ
ไม่ enjoy
แบบสนุกมากเออ enjoy แล้วไปอยู่ดีก็ ตื่นขึ้นมาแล้วมันแบบขัด mood get ปะก็เลยแบบเฮ้ยหลับตาต่อแล้วกันอะไรเงี้ยเผื่อมันจะฝันต่อสุดท้ายก็ไม่ฝันแต่เราก็แบบ imagine ให้มันแบบจบให้สวย
จบ
<laughs> แล้วค่อยตื่น
จบสวยช่วยได้
ใช่ ปริวนาน แต่แบบ หลังๆก็จะแบบคิดอะไรออกเจอเรื่องอะไรมาก็จะพิมพ์ลงทวิต
เขาเหมือนหัดเล่นโซเชียล
หัดเล่นหัดเล่น
แต่หัดเป็นหัดเล่นที่ keyword แม่นกว่าป่านเยอะมาก
อืม
อยากซื้อ keyword มากเลย ทำไมมีคนถามเยอะมากว่าป่านฟอนต์หรือฟอนต์ป่าน
เพราะว่าพี่อาจจะ ดูเป็นโมหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้วะ
เราตามใจทุกคนละกัน
ไม่ คือแบบคือเคยพยายามอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าอย่าเลยดีกว่า ความเป็นเมะเรามันแบบ
เราก็เป็นตัวเอง
มันอาจจะเป็นได้บางเวลาแต่รู้สึกว่า อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้
ลองลองนี่
แล้วแต่ทุกคนนะคะ
มีคนชอบ
แต่เป็นป่านฟอนน่าจะดีกว่า
ชอบแซวพี่ฟอนว่าอะไรนะ อะไรมันมีคำอะควีนเคอะไรเคหัวแถวอะไรสักอย่าง
อ๋อโอเคหัวแถว
เห็นเยอะมาก
เห็นอยู่
สุดยอดนี่นะคะเจ้าตัวยืนยันแล้วล่ะ
ไม่คือแบบเวลาพี่ไปอยู่กับใครอะจะชอบโดน จับใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเคซะมากกว่า เป็นเมะนี่ไม่ค่อยมี <laughs> ศักยภาพไปไม่ค่อยถึงกับเมะ
ก็เรา คือมันอยู่ที่ damage ความน่ารักไง
เอ้ย
นั่นล่ะนั่นล่ะ อ๋อเขาบอกว่าป่านฟอนต์คือปอไม่เอกแล้วก็ฟอไม่โท
โอเคเดี๋ยววันนี้ไป search เลย
แล้วตำรวจจะลงแล้วนะคะ
เจอแน่
เอาละ
เอาละ
อุ้ยแล้วพรุ่งนี้ก็เที่ยวต่อไหม
ใช่พรุ่งนี้เที่ยวต่ออีกวันหนึ่ง ช่ำ
เที่ยวเผื่อเที่ยวเผื่อ
ๆแล้วป่านไม่ได้เที่ยวไหนเหรอ มีบ้างไม่มี
ไม่คือปกติอะเหมือนแบบจริงๆเมื่อก่อนเลยอะไรเงี้ยจะไปเที่ยวก่อนปีใหม่ใช่ปะ แต่พอช่วงนี้เหมือน
อืมอืมอืมเพื่อไม่
เออเหมือนไม่ให้คนเยอะตอนแรกจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเหมือนยังไม่มีใครจองไม่มีใครทำอะไรเลยแล้วทุกคนก็คุยกันว่าเรามาจองตอนนี้มันไม่น่าเหลือที่ไหนให้เราไป
คือเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอะมันต้องแบบทำเลยเดี๋ยวนี้ไม่งั้นก็คือล่ม
ใช่เออคือเป็นอะไรที่แบบถ้ายิ่งแผนล่วงหน้านานจะยิ่งล่ม
ใช่ต้องแบบปุบปับอะแบบอีก2 วันไปหรือแบบพรุ่งนี้นะอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมเคยแบบอยู่คณะกับเพื่อนแล้วคือแค่พักกลางวันปกติก็กินข้าวที่คณะไม่ก็แถวนั้นอะไรเงี้ยแล้วอยู่เพื่อนก็มาแบบไปสยามไหมแล้วก็ไปก็คือไปเลยถ้าเพราะถ้านัดล่วงหน้าคือจะไม่มีใครได้ไปไหนเลย
ลงเดี๋ยวมันจะแบบไม่ว่างแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่หรือเราต้องทำแบบนั้นปะ
อาจจะต้องทำแบบนั้นซึ่งคนที่ไม่ว่างก็คือพี่โดยส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้แบบ <laughs> สมมติถ้าเพื่อนนัดเร็วเนี่ยไปได้แต่ถ้านัดช้าไม่ว่างแล้วอะ
เราต้องลงตารางอะเอ้ยแต่เป็นเหมือนกันต้อง ลงตาราง
เออต้องลงตาราง
ให้สบายใจ
เนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้ว
ใช่จะบอกว่าต้องปล่อยให้พี่ฟอนไปพักผ่อนแหละ ฉันก็จะไปทำสิ่งนั้นแหละ
ไปแช่อ่าง
ว้า โอเค
<laughs> ไปใส่ชุดว่ายน้ำแช่กันสี่คนพ่อแม่ลูก
เอ้ยน่ารัก
<laughs> น่ารักปะเพราะว่ามันมีอ่างหลายอ่างไง
เอ้ยเหมือนฉันแอบเห็นเธอลงรูปวันอันแรกที่ไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค
แบบ ครอบครัวว่ายน้ำป่อมแปม
น่ารัก
<laughs> เอาให้คุ้มมาทั้งที
ได้ enjoy อุ้ยเราคุยกันนานมากตอนแรกป่านคิดว่าแบบสิบห้านาที
มาที
ใช่
ไปเรื่อยๆนี่ขนาดพี่ไม่เห็นคอมเมนต์นะเนี่ยคือถ้าเห็นนี่พูดไฟไหม้แน่เลย
เขาวหน้าสลับกัน
เออ
สลับสลับสลับ
ได้
โอเคไปแช่อ่างค่ะ
enjoy สู้ๆนะคะ
จะไปทำสิ่งนั้นละ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราสองคนโดยเฉพาะป่านด้วย
ทุกคนบอกทำอะไรไม่รู้เลย
ทุกคนบอกไม่รู้ว่าทำอะไรแต่จะเป็นกำลังใจให้
ได้ เจอเขาวหน้าจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ฉันรอดู
โอเค ไปไปค่ะ enjoy enjoy นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย และ ออกไงต้องออกก่อน
อ๋อ โอเคอุ้ยเหลือแค่ฉันแล้ว สุดยอดไม่คิดว่าจะไลฟ์ 40 44 นาทีแล้วตอนนี้ ให้มันเป็นสถิติที่ 45 แล้วกัน Oh my god, guys, I have never thought that I can live for like 45 minutes. Let's say I'll make it till 45, okay? Wow, I've lived once, I think a year ago or half of a year ago, and I wasn't struggle, but when talking alone, I still feel like a bit weird. I feel like I'm a bit weirdo though. ชอบสีอะไร อู้ ชอบหลายสีมาก ชอบสีขาวค่ะ ถ้าแบบเอาหลักๆเลยคือชอบสีขาว แล้วก็สีน้ำตาล ช่วงนี้ก็อินสีน้ำตาล แล้วก็มีสีอะไรอีกอะสีฟ้าแบบ Tiffany blue ฟ้าฟ้าเขียวเขียวใช่ แนะนำให้ไลฟ์อีกอันหนึ่งหรอ เดี๋ยวจะลองเพราะว่าเล่นไม่ค่อยเป็น เล่น TikTok ไม่ค่อยเป็น You should do an hour live. <laughs> Maybe next time. โอเค โอเค เอ้ามีคนบอกอย่าเพิ่งไป ต้องไปทำสิ่งนั้น เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น คือแอบ คือหลายคนอาจจะเดาได้จะบอกว่า เป็นสิ่งที่แอบกังวล นิดนึงประมาณนึง แต่ว่าตั้งใจทำมากๆ ก็เอาเป็นว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าระหว่างทางแบบ ตั้งใจมากๆจริงๆ แล้วพี่ฟอนก็แบบคอยช่วยเอาใจช่วยสุดๆ เอาเป็นว่าในวันที่ทุกคนได้เห็น ก็ขอให้เชื่อว่าเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วจริงๆหวังว่ามันจะแบบดีพอสำหรับทุกคน I will keep trying. I'll keep practicing that thing. Come to Japan. Come to Japan. 行きたい日本あー沖縄沖縄一度行きたいですอุ้ย พี่มิวหนูจะยอม ตอนวันนั้นเราอยู่กันกี่คนที่บัตรไปเป็น MC คุณวานใช่ไหม จะยอมเป็น guest สองคน แล้วนอกนั้นเป็น MC หมดเลย ก็มาเลย ก็มาเลย พี่ฟอสพี่ฟอสสวัสดีค่ะ เฮ้ย นี่มัน46แล้ว เดี๋ยวหนูต้องรีบจดบทไปแซวพี่มิวต่อเหมือนกัน ตอนนี้กำลังถ่ายไอ้นี่ไหมอะกดเกย์เหรอเกิร์ลรูอยากดูแล้ว เฮ้ย เราไปนอนกันไหม เพราะป่านจะไปทำสิ่งนั้นแล้วทุกคน Stay tuned รอดู วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ มาฟังป่านจริงๆป่านพูดคนเดียวแค่ประมาณ10กว่านาทีถึงมา ถึงไหมล่ะ อย่างน้อยก็นั่นแหละ เป็นสถิติไลฟ์ที่ยาวที่สุด I'll break the record next time, maybe an hour, but I need to have some friends with me.
ไปแล้วนะทุกคนมันออกยังไง ฝันดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมอะไรดีๆ ก็ฝาก trailer น้องดาวด้วย แล้วก็ Dare You Today จะ on แล้วนะคะ โอเคบ๊ายบาย แต่ว่าบ๊ายบายไปก่อนเพราะว่าปิดไลฟ์ไม่เป็น อันนี้เหรอ ถ้าหลุดคือหลุดเลยนะ โอเค good night guys บ๊ายบายค่ะ